ดีค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะคะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็มาเฮ็ดดอกไม้ให้พี่ให้น้องได้ชมเด้อค่ะเด้อนะคะ การทำการเฮ็ดก็บ่ยากนะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่าย ๆนะคะเนาะ ทำง่ายๆนะคะ ทำเป็นต้นเลยนะคะ ก็จะบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้นะคะ ค่ะ นี่นะคะเด้อนะคะ เราจะ สูงไปบ่พี่น้อง หยุดเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เฮ็ดยากบ่ก็บ่ได้เฮ็ดยากหรอกค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆนะคะเนาะ อ่ะ จับ พับ พัน นะ พันพับอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่สักหน่อย
ถึงไม่สวยก็ พอใช้ได้นะคะพี่น้องค่ะ จะทำให้หมดเลย ถึงไม่สวยก็โอเคนะคะพี่น้องค่ะพอเฮ็ดพอได้ใส่แจกันค่ะเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ทำไปไปอวดไปโอ้ผู้ใดนะคะเนาะเฮาเฮ็ดแค่พอใส่นะคะพี่น้องค่ะบ่ได้เอาขึ้นหิ้งไหว้พระจ้ะพี่น้องค่ะนะคะดูกันต่อจ้ะเอาจนจบ ให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ดอกไม้สวยๆนะคะ โดยการทำของเอ่อของยายหลานเองนะคะ จากใบเตยนะคะพี่น้องคะ ทำมาแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะ เราจะทำเป็นดอกตูมนะคะ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะให้พ่อ ใส่นะคะพี่น้องค่ะจังใดกันขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ใน อี พี นี้ค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันด้วยค่ะบ๊ายบาย love you ค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับนะคะ ต้นนะคะ ใบเตยกุหลาบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไม่ได้สวยนะคะ ไม่ได้สวยมาก แต่ ไม่ได้สวยมากแต่กับพ่อนะคะพ่ออ่า เสียบนะคะขึ้นแจกันดอกไม้ได้นะคะเด้อนะคะ ใส่หิ้งพระไหว้พระได้เด้อค่ะเด้อนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเด้อยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ขอขอบพระคุณ ทุกคนทุกท่านหลายๆด้วยค่ะเด้อนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานแล้วก็เขามาอ่า อ่าเขามาซอยนะคะพี่น้องคะซอย เป็นกำลังแรงใจนะคะเนาะแล้วก็สำหรับท้ายนี้นะคะเด้อยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ขอ นะคะให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเด้อนะคะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ทุกคนทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลเข้าทุกคนทุกบ้านทุกกระเป๋าเฮงๆรวยๆปังๆกันจ้าบ๊ายบาย love you love you ค่ะ